Every second here makes my heart beat faster.
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ผมต้นเจมเลยเจกันเมื่อตอนนี้เราจะ
เย้ ยกมือขึ้นหน่อยโอ้ย นะฮะเราก็ได้บรรลุเป้าหมายแล้วนะครับ
เอาวะ
ตอนที่สี่ว่องไวจริงๆนะครับผม
ไม่ใช่เม็ดเดียวครับสองเม็ด
สองเมตรเยี่ยมยอดกระทิง
กระทิงดองครับ
กระทิงครับ นะครับ
ล็อกได้ทั่วๆดีเอฟ เอ้ยอย่าไปลึกเลยอย่าไปลึกเดี๋ยวมันใจนี่แถวเนี้ยเพชร
นะครับตื่น
โอ้โห
โอ้ โชคดีนะครับตื่นพวกผมนี้ตอนนี้กำลังถ่ายเนี่ยเมื่อกี้ถ่ายตอนที่สามเสร็จไปว่าสดๆผมก็มาถ่ายตอนที่สี่เมื่อจอนเติมเอ๊ะเจอเพชรพอดี นะครับผม เนี่ยโชคดีจริงๆนะครับ
เดี๋ยวจะถึงเป็นล็อกแล้วเอฟลองขุดไปฝั่งนี้บ้างดิ
สปริงไล่ลาวไล่ลาว โอ้โห
โอ้
ดวงดีจงเบยแล้วเอาหินไปทำอะไรเนี่ยไอหินแดงๆเนี่ย redstone เนี่ย
โอ้ยไปทำอย่างเช่นประตูลับอะไรประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำไปนั่นก่อนนะผมจะได้เอามาทำประตูนรก
อ่าเนเธอร์ เป็นสิ่งที่ผมอยากไปมาก
เฮ้ยคูลาวา
ไหน
คูตรงนี้ดูดิ
โอ้อย่าไปเลยครับเอฟ
แป๊บนึงเช็คก่อนลาวา
เอฟขุดไว้ด้วยเดี๋ยวผีมันมา
ลาวาไม่ถึงลาวาไม่ถึง ลาวาไม่ถึง
ครับ รีบขุดมามาขุดทาง
ตรงนี้ตรงนี้ห้ามเข้าตรงนี้ห้ามเข้าให้มันเป็นแสงสว่างแก่เรา
ขุดเลยขุดเลยตรงเนี้ยขุดขุดให้ทั่วนะเอฟ เดี๋ยวเอ็งขุดไปด้านหน้านะเดี๋ยวเขาขุดไปฝั่งนี้กัน
โอเค โอเค
จะอะไรบอกด้วย มืดว่ะ
มืดเหรอกูว่าสว่างนะ
เขาหมดแล้วนะไฟอ่ะไม่มีแล้ว
โอเคกูยังมีอีกยี่สิบสองอันอ้าวเจอเหล็ก
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาเขาจะมีอะไร
โอ้ ก็อยู่กับมีแขกรับเชิญมาเนี่ย
มันต้องรู้ว่า
เฮ้ยต้น เราเจอเพชรแล้วเย่
เพชร
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
เย่เราเจอเพชรแล้วโย
ว่าไม่ชอบ จริงจริงเออคนก็บอกแล้วไม่ให้อะไรจริงๆก็
เย่โอ้โห โอ้เจอเพชร นะฮะเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับผม
เพชร
ฮัลโหล
จ้า มีอะไร
นะฮะเราก็มีแขก
ฮัลโหลทำอะไรกันอยู่เยอะ
เล่นไหมครับจ้า
แคทอยู่ด้วย
แคทอยู่
นะฮะเราก็มีแขกรับเชิญนะครับน้องฝนของเราเองนะครับผมทัก
ผมไม่ได้รับเชิญหนูจะไปเรียน
ไปนะหนีเรียน
ไม่ใช่ออกมาเข้าห้องน้ำแบบเดียวจริงๆประมาณครึ่งชั่วโมง
อ๋อครึ่งชั่วโมงนี่อันนี้
อะ เข้าห้องน้ำครึ่งชั่วโมง
นี่ นี่ยังไม่ใช่แขกรับเชิญนะฮะเขาเขาเพิ่งเข้าห้องน้ำครึ่งชั่วโมงไงผมนี่ยังไม่ใช่แขกรับเชิญนะครับอย่าเข้าใจผิด
เฟมืด
มืด
โอเค
นี่อ่ะมีปักไฟเจอ
โอ้โหโคตรโชคดีเจอเพชร <laughs> ร้องเพลงเลย
ไอ้พวกซอมบี้แม่งอยู่ไหนวะ
โอ้ของพัง นะเรามีครับเรามีสองอันนะครับ เฮ้ย นะลุงลุงพีอย่าโกรธนะครับเพลงลุงฮิตจริงๆนะฮะช่วงนี้
โหเห็นเฟซในเฟซนี่แบบ
เอามาทำเป็นเพลงเลยเนาะ
อ้า
เอามาทำเป็นเพลงอ่ะ
โหฮิตกันแบบไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
ใช่นะฮะก็ขอร้องนะครับเมื่อเจอเพชรเท่านั้นนะครับอย่างอื่นผมไม่ร้องแน่ๆ
ไอเอฟเจอเหล็กแล้วเฮ้ เฮ้ยเอฟ
อืม
ไปเถอะรู้สึกแถวนี้จะมี
บ้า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 
โอ้ยเสียง Enderman
เฮ้ย Enderman Enderman ไหนวะ โอ้โห นี่มันนาเสาหรือกอซิลล่าวะเนี่ยคำรามซะ ไอ้เหี้ยกูตก ทางทางขึ้นแล้วต้น กูไปละ
ไม่รู้
อ้าว
ค่ะ บอกถอยแล้วกัน
ปะปะ อ้าว
มึงก็ทางทางสร้างดีไอ้เหี้ย
ปะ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 
เฮ้ยต้อง
แล้วทางไหนวะเนี่ย
งงว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เราหลงทางก็เนี่ย ไม่ใช่ทางนี้
เออตกตกตก
ทางนี้ต้นทางนี้ทางต้นทางนี้ โอ้โหเนี่ย
ทางไหนนะ
ตามชื่อกูมาดิทางนี้
เฮ้ยแม่งโคตรลับเลย
เหี้ยงง นะผมก็ไปทางของผมนะคุณต้นเอาไว้เจอกันนะครับผม เอาไว้เจอกันนะครับ
เอ๊ะไปไหนอะ
ก็ไปทางของกูดิกลับบ้านไม่ใช่เหรอ
หล่อแล้วมึงจะปิดทำไมล่ะ
ยังค่ะ
นั่นมันทางบ้านกู
อ๋อมึงไปทางของมึงกูก็จะไป
เออใช่ไปทางตามของชีวิตของกูไง
เออแล้วมึงมาขุดอะไรให้เป็นทางเป็นโพรงของกูเนี่ยฮะ
กูไปละ
น่ะเอฟแม่งทิ้งกู
นะฮะคนฉลาดต้องไปรอดเสมอนะครับผม เย้เราก็มาถึงก่อนคุณต้นไม่กี่นาทีนี้เองนะครับ แล้วก็เก็บของเพชรเข้าไปข้างในกล่องครับผม เพชรคงเพชรถ่านเพชรเก็บให้หมดนะครับ
มืดว่ะ
ก็เอ่อ part ที่สี่ไม่มีอะไรทำทำอะไรวะ quest ที่สี่เรามีภารกิจอะไร ฮะ ภารกิจที่สี่คืออะไรนะ เฮ้ยบอกไงดิ อ๋อต้นแม่งหาย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
คุณต้น
กำลังหาทางกลับบ้านอยู่
โอ้มึงหลงทางเหรอเนี่ย มึงหลงทางเหรอ
ใช่ทางนี้ปะวะ
เออ
เย้เจอแล้ว
เฮียหลงทาง
อะไรนะ
นี่มึงต้องจำเส้นทางให้ดีๆนะนี่บ้านเรานะเว้ย
คนเอ่อเอ่ออันนี้ผมขุดเองยังไม่รู้เลยงง
<laughs>
คือ
นะฮะ
คนขุดแต่งง
นะผมจะไปทำบ้านข้างนอกนะครับตอนนี้ก็เวลาในเกมก็กี่โมงแล้วกลางคืนนะครับซอมบี้เป็นฝูง มันก็จะฆ่ากูด้วยอย่า กูมีอะไรมึงรู้ไหม
เราได้ความผิดวะ
เออเอาใช้หมัดดีกว่า นะฮะเราจะหมัดจะมวยจะมวยก็มานะฮะศึกครั้งนี้โอ้โหลมลมอย่าลม โอ้ย
ฝาก
โอ้ยกูตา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 ยโอ้ยตายกูตายแล้วกูตายกูตายกูตาย
ไอเอฟตายแล้วเย่
ของกู
ขอให้มึงไปแบบสบายสบาย
เช้าแล้วเหรอเฮ้ยทำไมมันเช้าเร็วจังวะ
โอ้เราอยู่ในนั้นมาต้อง
โอ้โห
นานแล้ว เราเราอยู่ในนั้นมาต้องนานแล้วนะเอฟ
ซบเอาของกูมาก่อน
นะ ซอมบี้เอาไปใส่หมดแล้วมั้งของมึงอะ
กูปิด <laughs> ไม่ได้อ้ำกูละ เข้ามาไม่ได้แล้วละสิ แต่ขนูโอ้โห skeleton มึงเล่นอย่างนี้ใช่ไหม กูใช้ไม้ stick มา อ่ะใครจะหมัดจะมวยก็เข้ามา อืมสามตัวเลยเหรอ
ไอเอฟจะตายแล้วเย่
กูตายนานแล้วไอ้เหี้ย
ไอเอฟจะตายแล้วโย
เหี้ยอยู่กันเป็นฝูงเลย กูลงเฮ้ยแมงมุมมาจากไหน
แมงมุมมาจากบ้านเนี่ย จะให้มันมาจากไหนล่ะ
โอ้โหซอมบี้นับ นะครับ quest เราเอ่อภารกิจเราก็
เอฟถอยมึง
complete แล้วนะเนื่องจากเราหาของเพชรได้ตอนที่เราบอกว่าจะหาเพชรใน part ที่สี่
เอ้ยทำไมแหลกจังวะ
ก็แหลกดีแหลกอะนะครับท่านผู้ชม part ที่สี่อาจจะจบเร็วแต่น่าเบื่อเบื่อไปหน่อยแต่พวกผมก็จะ part ที่ห้ารอครับอาจจะมีแขกรับเชิญพิเศษ
ขอไฟหน่อย
นะ
Fire
Fire Fire stick fire นี่ไงไม้ไฟ
เอาไฟมา
เอ็งบอกไม้นี่ไง stick fire
เอาไฟมา
ดอเลจะเฮลเฮเฮ นะครับ เอาไว้เจอกัน part หน้าครับผม อาจจะมีแขกรับเชิญใน part ที่ห้าใช่ไหม ใช่ป่ะ เอาต้นไม่บอกอะ ต้นไม่บายอยู่แล้ว
ใครก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้จักครับ
ใช่ครับ เราลุ้นกันได้เลยว่าใครจะมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ อ่า นะครับ ไว้เจอกัน part ที่ห้านะครับผม
ผมบอกไม่ใช่เพื่อนผมนะครับ ผมก็ไม่สนใจอะค้างครับ
นะฮะ เอาไว้เจอกัน part ที่ห้าครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายดิต้น
บ๊ายบายครับ